สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีครับ เช้านี้เรามาชงกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเป็น Russian กัน เราจะเป็นรัสเซียกันนะครับ วันนี้เราจะ Russian style กันครับ โดยใช้ French press นะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับ ต้มน้ำกัน โอเค การชงกาแฟแบบ Russian style นะครับ ก็ ง่ายๆครับ พวกนี้เขากินกันแบบง่ายๆอยู่แล้ว ก็ใส่กาแฟนะครับ ก็ประมาณสัก 15-16 กรัม นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่น้ำ โอเค ใส่น้ำนะครับ ก็ใส่น้ำประมาณสัก 300โอเค 300 เป๊ะเลยครับ เดี๋ยวเราไปต้มกาแฟกันนะครับ โอเค เปิดแก๊สกันนะครับ โอเค เราก็ต้มกาแฟ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเรามารอกาแฟ โอเค กาแฟเริ่มเดือดแล้วนะครับ โอ้ มันจะเดือดขึ้นมาเป็นปุ๊ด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 เลย นี่แหละครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ Russian Style นะครับ เท่าที่ผมดูจากคลิปมาก็คือปล่อยให้มันเดือดสักครู่ นะครับ แล้วพอมันเริ่มฟูขึ้นมาก็ปิดแก๊ส จริงๆแล้วดูคล้ายๆกับเวลาเราชงกาแฟของตุรกีเลยนะครับ แบบชงแบบออตโตมัน โอเค เดี๋ยวเราไป ชิมกาแฟกันครับ โอเค หลังจากเราได้กาแฟมานะครับ เราก็เอาตัว French Press ที่ เรามีนะครับ ก็ปิดฝาลงไป นะครับ ปิดให้สนิท แล้วก็ค่อยดันครับ โอเค แค่นี้เองเรียบร้อย โอเค เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ ก็ รินเลย โอ้ยหอมกรุ่นครับ ชงแบบ Russian style ยามเช้า โอเค ได้กาแฟแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ชงกาแฟแบบ Russian style นะครับ โดย French Press กาแฟหอมกรุ่นครับ โอ้ รสชาติดีเลย อ๋อ ลืมบอกไปเช้านี้เราเป็นกาแฟของเวียดนามนะครับ ก็จะกลิ่นออกถั่วๆกลิ่นผลไม้หน่อย โอเค สวัสดียามเช้าครับ หัวกลมชงกาแฟ เก๊กนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ